สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับพี่นางครับ เพิ่นฝัน บ่แม่นพี่นางฝันเด้ แฟนพี่นางฝัน งวดวันที่ 17 มกรา 69 แฟนพี่นางเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าปู่มาบอกเลข เขียนเลขให้เพิ่น ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ที่บ่าวหน่องจุดธูปเมื่อกี้ คือแฟนพี่นางเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปให้นำว่าซั่น ทั้งปู่บอกเลข แล้วก็ให้บ่าวหน่องจุดธูปให้นำ เพิ่นสิไปไว้ถ้าซื้อหวยวันที่ 17 แต่ว่าเลขที่ปู่เพิ่นเขียนให้ เลขที่บอกเมื่อคืน เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเรียบร้อย เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องจุดธูปให้อีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นบอกว่าเอาให้ครบ เพิ่นว่าเอาทั้งเลขปู่อันบอก แล้วก็เอาทั้งเลขธูปว่าซั่น บ่าวหน่องก็จัดการให้เพิ่นแล้ว เดี๋ยวรอเลขธูปไปนำกัน เดี๋ยวมาฟังความฝัน แล้วก็มาลุ้นเลขธูปนำกันครับ งวดวันที่ 17 มกรา 69 นะครับ อันนี้แฟนพี่นางเด้อ บ่แม่นพี่นางเด้ แฟนพี่นาง แต่ว่าพี่นางเพิ่นฝัน เพิ่นฝันมื้อนั้นได้ 791 เพิ่นฝันได้มื้อนั้น 791 พี่นางนะ แต่ว่ามามื้อนี้ แฟนพี่นางเพิ่นได้ครับ เพิ่นฝันคืนวันพฤหัส แล้วเพิ่นบอกบ่าวหน่องตอนประมาณ 4 โมงแลง เพิ่นทักมาบอก โทรมาบอก ว่าแฟนพี่ฝันว่าซั่น ฝันเห็นปู่ ปู่มาบอกเลขว่าซั่น ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยบ่าว เอื้อยได้ลอตเตอรี่มาแล้วสามชุด สี่ชุดนี่ละ ก็เลยอยากให้บ่าวหน่องเอามาเว้าสู่เอฟซีฟังว่าซั่น จั่งใดก็ลองฟังลองพิจารณามันครับเด้อ แล้วก็รอเลขธูปไปนำ ในความฝันน่ะ เพิ่นบอกว่าปู่มาเขียนเลขให้ คือ 950 ปู่เขียนเลขให้ 950 ตัวเดียวเม็ดเดียว เพิ่นบอกว่าอย่าลืมแตกสองตัวออกนำเด้อว่าซั่น ลาวฝันแค่นี้ ลาวก็บอกแค่นี้ ก็สิให้บ่าวหน่องเว้าจั่งใดเนาะ ก็เพิ่นบอกว่า ปู่มาเข้าฝันบอกเลข 950 ตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อบ่าวเด้อว่าซั่น เอื้อยก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ 50 กับไอ้ 09 ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 50 กับ 09 ได้มาอย่างละสองชุด เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องจุดธูป เพิ่นบอกว่า ให้จุดธูปให้พี่นำแหน่ เพราะว่าอยากให้ปู่ให้อีกว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าก็บ่ฮู้ดอกเด้อว่าเลขมันสิมาตัวใด เพิ่นให้มาแบบนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็บ่เป็นหยัง เลขมีเข้ามีหลุดครับ เป็นเรื่องปกติครับ บ่ว่ากัน เลขมีเข้ามีหลุด บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ดอกครับ ว่าเลขมันสิมาตัวใด และเลขมันสิมาจั่งใด บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปกันอีกรอบหนึ่ง 950 เด้อ เลขที่ปู่เพิ่นเขียนให้ เขียนให้แฟนพี่นาง เพิ่นก็บอกรายละเอียดแค่นี้ บ่าวหน่องก็เลยจักสิเว้าต่อจั่งใดอีก <laughs> ก็รอแต่เลขธูปนี่ล่ะ มาแล้ว เลขธูปเริ่มมาแล้ว จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ 950 ตัวเดียว เม็ดเดียว แต่เพิ่นบ่แล้วใจ เพิ่นอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปให้ บ่าวหน่องก็สิจุดธูปให้ จั่งใดก็ฟังไว้ เบิ่งไว้ เป็นแนวทางเนาะ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน อยากให้บ่าวหน่องเอามาลงคลิป บ่าวหน่องยินดีนะครับ หรือผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องขอปู่ให้ ขอไอ้ไข่ให้ บ่าวหน่องยินดี ขอให้ บ่ว่ากัน ขอแต่ว่าบอกบ่าวหน่องมานะครับเนาะ บางคนก็ให้บ่าวหน่องจุดให้หลายคนแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดคลิป บางคนก็อยากให้เฮ็ดคลิป บางคนก็เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งเฮ็ดคลิป ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 17 มกรา 69 แฟนพี่นางเพิ่นฝันว่าปู่มาเขียนเลขให้ 950 950 บ่าวหน่องก็ถือว่าพี่ลาวเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งนะ ถือว่าเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่ง แต่ว่าเลขสิเข้าบ่ อันนี้ก็บอกบ่ได้ จะได้ก็จั่งลุ้นเอานะครับเนาะ 950 ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อ 50 กับ 09 ซื้อไว้อย่างละสองชุด 50 สองชุดกะชุดละสองใบก็เป็นสี่เนาะ แล้วก็ 09 สองใบ สองชุดก็เป็นสี่ชุด เออ เป็นสองชุดเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปว่ามื้อนี้ เลขธูปที่เพิ่นให้บ่าวหน่องจุด มันสิเป็นเลขหยัง 950 เลขฝันครับ 950 เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เลขธูปมาแล้วครับ เลขธูปที่แฟนพี่นางเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดให้นะครับ งวดวันที่ 17 มกรา 69 เลขฝัน 950 เลขฝัน 950 และเลขธูป 621 เลขธูป 621 เลขฝัน 950 ลองเบิ่งครับ งวดวันที่ 17 มกรา 69 เพื่อมีโชคไปนำกันกับพี่เพิ่นนะครับเนาะ 621 นี่คือเลขธูปครับ 621 เลขงามอยู่นะ เลข 621 เพราะงวดที่แล้วก็ออก 61 เนาะ โอ้ ออก 16 บ่แน่เด้ อาจจะออก 62 หรือสิออก 61 ก็เป็นไปได้เบิดครับ เลขอาจสิเป็นหรือกลับหัวนำก็ได้เด้อ 621 921 กลับหัวนำเด้อ อย่าลืมกลับหัวเด้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะเลขให้อีกเทื่อนึง แปะเลขธูปให้อีกเทื่อนึง ลองครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 17 มกรา 69 มีโชคไปนำกันกับแฟนพี่นางครับ ก็คือว่าละ คำว่าตัวเลข บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับ ว่าเลขมันสิมาตัวใด เลขมันสิไปจังใดมาจังใด อันนี้ก็บอกบ่ได้คือกัน คิดจังใดก็ลองพิจารณาเอานะครับเนาะ บ่าวหน่องก็หาแค่แนวทางมาฝาก ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง ให้โชคลูกหลาน เมตตาลูกหลานเสมอครับ บ่เคยเกี่ยง บ่เคยว่า มีเรื่องหยังก็ซ่าง ให้บอกปู่ครับ ไผมีวัตถุมงคลปู่ ไผมีหยังเรื่องบ่สบายใจ ให้ยกมือใส่หัว แล้วก็บอกปู่ แล้วปู่เพิ่นสิเปิดทางสว่างให้ ให้เฮาผ่านพ้นอุปสรรคตัวนั้นไปได้ ดังใจหมาย ศรัทธามีบารมีเกิด 950 621 17 มกรา 69 สวัสดีครับ